สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับ ไวรัสร้ายโควิดครับ ก็ ยังทำให้ทุกคนเป็นกังวลกันต่อเนื่องนะครับ มันเป็นไวรัสที่เรามองไม่เห็นตัวตนมันนะครับ เราก็ไม่รู้จะติดมันมาได้ตรงไหนนะครับ บางทีเราซื้อข้าวซื้อของ คนที่เขาขายของให้เรานะครับ กับข้าวนะครับผมก็กังวลนะกับข้าวกับปลาบางทีซื้อมานะครับ เราไม่ทราบว่าคนที่เขาขายเป็นหรือเปล่านะ จับมาเรามาก็ต้องมาล้างต้องล้างมือนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างงวด2พฤษภาคมนะครับ ก็เหลืออีก เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง ครับตอนนี้ก็ไม่มีหวยเล่นนะครับ2ตัวล่างเราพยายามตัดให้น้อยที่สุดก็เหลือ38ชุดก็พอสู้กับ พอลงทุนได้นะพอลงทุนได้ ผมจะเรียนให้ทราบว่าโอกาสถูกนะฮะโอกาสถูกมีถึง 80% แต่ก็มีหลายคนนะฮะที่ว่าอยู่ในบ้านหวยนะครับก็กังวลว่า มันเลื่อนเวลาออกไปนะครับ มันจะมีผลหรือเปล่านะครับ ผมไม่กังวลนะครับผมไม่กังวลเพราะอะไรครับเพราะว่า มันอาจจะมีผลบ้างนะฮะแต่ไม่กังวลเพราะยังไงมันก็ต้องเอาเลข 10ตัวนี้มาออกมันจะค่ำนะฮะมันไม่ได้เอาเลข จากต่างดาว จากโลกอื่นมาออกนะฮะมันก็ต้องออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ คือเราทำหวยนี่เราไม่กลัวนะมันจะล็อกก็ล็อกนะครับ มันผิดมันก็ผิด ต่อให้ล็อกยังไงมันก็ต้องออก2ตัวล่างก็จะออกมา2ตัวนะฮะ ล็อกเบิ้ลก็ออกเบิ้ล <laughs> ก็ต้องออกเลขอย่างนี้นะครับทีนี้ไอ้เลขชุดนี้นะครับมีอยู่38ชุดนะครับ38ชุดเลขล่างนะครับงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ มีบางคนถามว่ามันจะออกไหมเนี่ย2พฤษภาคมผมว่ามันก็ต้องออกได้นะ ต้องออกได้สาเหตุที่เลื่อนมาก็เพราะว่าสมาคมคน ผู้พิการนะ คนตาบอดเขาไปขอให้เลื่อนเนื่องจากว่าเขา ซื้อหวยมาแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะฮะ ถ้าขายไม่ได้เขาก็ต้องเก็บไว้เองนะถ้าไม่ถูกรางวัลมันก็ขาดทุนนะครับมันก็ขาดทุน ก็กองสลาก ก็เลื่อนให้นะฮะตามคำขอ พอถึง2พฤษภาคมนี้จะเลื่อนหรือไม่เลื่อน มันก็ไม่น่าจะเลื่อนนะไม่น่าจะเลื่อนหรอก ก็คนที่ไม่ป่วยเลยครับก็ไปออกได้นะแต่ ก็คงไม่ให้คนเข้าไปดูมากมายนะฮะ หรือให้คนเข้าดูก็ให้นั่งกันห่างๆเงี้ยนะครับ ครับอันนี้เลขล่างนะครับเลขล่าง2ตัวล่างก็นำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ ซื้อมาเลย38ใบ เดี๋ยวนี้ใบไม่ค่อยมีจะเป็นคู่นะครับ คู่ก็200กองสลากบอกไม่เคยเจอขึ้นราคาโถเอ้ย ไม่รู้จะต่อไปถึงไหน นะ พูดมาได้ไปสำรวจแล้วไม่มีขึ้นราคา <laughs> ไม่ขึ้น ผมละทุเรศทุเรศทุรังนะครับ พูดหน้าด้านๆถ้ามันขึ้นชัดๆนะคู่ก็ต้อง200เข้าไปแล้ว ครับ ก็ต้องสารคนขายนะครับ เพราะว่ายีปัวก็เอาเปรียบนะฮะ รับมาก็แพง ถ้าไม่รับถามว่าไม่รับได้ไหมก็ได้นะ แต่ก็ต้องหารายได้เนาะ มันก็เป็นรายได้ดีเหมือนกันนะครับ รายได้ที่ดีพอสมควรเขาก็โอเคนะฮะขาย ในเลขนี้มี38ชุดนะฮะ ผมรับประกันให้โอกาสถูกถึง 80% นะครับ พยายามเราจะใช้สูตรที่ดีนะครับ เอามาทำแล้วก็ไม่ตัดมากมายนะครับ หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรก็ทำนี้นะฮะ เบอร์ที่เขียนไว้ให้นะครับ โอเคครับสำหรับ YouTube คลิปนี้นะครับเป็น2ตัวล่าง จะทำให้นะฮะสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันกับสมาชิกในกลุ่ม ก็คงจะไม่ทำให้ทุกงวดนะครับ สำหรับเลข โต๊ดนะฮะโต๊ดบนนะครับโต๊ดบนจะทำให้ใหม่นะฮะอันนั้นก็ไม่รู้ผมโพสต์ไปอย่างนะครับอันนั้น ที่จะทำให้ใหม่นี่มีโอกาสถูกถึง 85% ที่ผมเรียนให้ทราบว่าผมทำในรูปแบบใหม่นะฮะ พัฒนาแนวคิดขึ้นมาใหม่นะครับตรวจสอบดูแล้วโอกาสถูกสูงมากนะครับถึง 85% แต่งวดนี้งวดตอนงวดนี้ ถ้าไม่เบิ้ลนะฮะถ้าไม่เบิ้ล มันจะมีประมาณ54ชุดเท่าที่จำได้นะประมาณ54ชุดนะครับ แล้วก็บางคนก็ขอเบิ้ลไปด้วยกันเอาไว้กันเหนียว เพราะปีใหม่นี้นะฮะหวยออกมา 4-5 งวดหรือไงเนี่ยออกเบิ้ลมาสัก2งวดแล้ว นะครับ งวดที่แล้วก็446นะเบิ้ล นะครับ คงไม่เบิ้ลตลอดนะครับแต่ถ้าไม่เบิ้ลนะครับโอกาสที่ผมเรียนให้ทราบแล้วโอกาสถึง 85% นะครับผมให้ถึง 85% นะครับ54ชุด คิดว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ สำหรับโต๊ะนี่ก็ ในเว็บไซต์ต่างๆนะ บางทีก็จ่าย120 บาทนะบางเว็บก็จ่าย150 บาทนะฮะ นี่เราพูดถึง <laughs> หวยใต้ดินนะใต้ดิน ก็ไปซื้อใต้ดินกันทุกคนแล้วครับไม่ต้องดัดจริตว่าโอ้ยให้ไปซื้อหวยรัฐนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ทำให้ซื้อหวยรัฐก็จะซื้อหวยอะไรก็ช่างเถอะ ก็บางคนก็นำไปซื้อหวยรัฐได้นะครับสมมติว่าเราชอบเลขบน2ตัวอะไรแล้วก็ไปซื้อเลขท้ายเผื่อว่าอาจถูกรางวัลที่1ก็ได้นะฮะก็เคยมีคนถูกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเลข2ตัวล่างงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ เว้นมาทั้ง2งวด1เมษาไม่ออก16เมษาไม่ออกไปออก2พฤษภาก็เท่ากับเว้น2งวดนะครับ สวัสดีครับขอให้ท่านสมาชิกดูแลรักษาตัวเองด้วยนะฮะอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็ไอตัวเชื้อไวรัสตัวนี้มันเจริญเร็วนะมันเชื้อโรคเราก็เรียนมาตั้งเราเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วว่ามันแบ่งตัวเร็วนะฮะมันขยายเร็วนะครับ มันขยายตัวได้เร็วจาก1แบ่งตัวเป็น2จาก2เป็น4คือทวีคูณนะครับทวีคูณ โอเคนะครับขอให้ทุกคน อย่าได้ป่วยได้ไข้นะครับ อยู่กับบ้านนะครับอย่า ไป อยู่ใกล้ชุมชนหรือในชุมชนเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับด้วยความห่วงใยนะครับและปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับสวัสดีครับ